ครับ ติดตั้งกันชน V-Cross นะครับสี่ประตูครับ เป็นกันชนท้าย Hummer ครับ ตัวนี้เป็น Isuzu V-Cross Diff Lock สี่คูณสี่ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ใส่กันชนท้ายของ Hummer ครับ รีโว สองจุดแปด ชุดยก หก นิ้วครับ ยาง สามสิบเจ็ด หมาขาวเมืองกาฬสินธุ์ครับ กำลังติดตั้งกันชนหน้านะครับ โป่งล้อยางอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปเกือบครบเลยนะครับคันนี้ เป็นไงครับช่างโลครับ
สวัสดีครับผม
นี่ครับ
น่าจะอีกสักพักหนึ่งครับผม ก็น่าจะเข้าไปหมดทุกชิ้นครับผม ก็วันนี้การันตีว่าได้กลับกาฬสินธุ์แน่นอนครับผม
นี่ครับช่างโรเบิร์ตนะครับ นี่ก็ มือฉมังประกอบชุดยกตกแต่งสไตล์ออฟโรดนะครับ วินนี่ก็ใส่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้เป็นของ Top Speed ครับผม
Top Speed ใช่ไหมฮะ
ครับ หนึ่งสองพันห้าร้อยปอนด์ครับผม เป็นวินเชือกครับผม
นี่ครับเป็นวินเชือกนะครับนี่ครับ วินเชือกนี่ก็นุ่มๆครับไม่บาดมือนะครับ เป็น Top Speed สุดฮอตสุดฮิตอยู่แล้วครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ครับ กันชนนี่ก็เลือกเป็นงานของออปชั่นนะครับออปชั่น โฟร์ wheel นะครับ เดี๋ยวจะมี หน้ากระจังมาอีกทีหนึ่งนะครับกำลังประกอบนะครับ ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นๆก็ ใกล้แล้วครับใกล้คลอดแล้วฮะ <laughs> โป่งล้อบันไดข้างยางล้อชุดยกเข้าไปเรียบร้อยครับ Roll bar นี่ก็ใช้เป็น ตัวหางลากยาวครับแขนยาวนะครับถึงท้ายเลยฮะ ตัวนี้ก็สวยไปอีกแบบนึงครับ ลูกค้าท่านใดแบบสั้นชอบแบบสั้นก็มีครับยาวก็มีนะครับ แบบกลางๆก็มีนะครับช่วงนี้ฮะ เลือกได้ตามใจชอบครับ snorkel นี่เลือกใช้เป็นของ ที เจ เอ็ม นะครับ snorkel นี้ก็มาดูเฉียบคมครับ เจ็บปวดรวดร้าวฮะมา <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับเป็นงานของ ที เจ เอ็ม นะครับ snorkel ฮะ หล่อๆเทพๆครับ ไฟหน้าก็เป็นสไตล์แลมโบครับเป็นไฟหน้า แต่งนะครับ รอสักครู่ครับคันนี้ ของ ม้าขาวเมืองกาฬสินธุ์ครับ รอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ มาต่อกันที่ อ่า รีโว สองจุดแปด ชุดยก หก นิ้วครับ ยาง สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก ครับ ชุดยก หก นิ้วครับ ก็ จวนใกล้ครบ ใกล้จบขบวนท่าแล้วครับ อุปกรณ์ต่างๆก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ เป็นชุดยก หก นิ้วนะครับ ยาง สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก นะครับ เทียบเท่าก็ สามสิบห้า นิ้วครับ หล่อๆเทพๆครับ ลำนี้ต้องขอขอบคุณ เสี่ยใหญ่ จังหวัดสระแก้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มาอุดหนุนติดตามทางเพจทาง YouTube กันนะครับ โลบานี่ก็มาดู เจ็บปวดรวดร้าวฮะ หล่อเอาเรื่องเลยทีเดียวฮะ เป็นงานของฮัมเมอร์นะครับ snorkel นี่ก็สไตล์อีกแบบหนึ่งนะครับ snorkel ตัวนี้เป็นนอนแก้มนะครับโอบแก้มฮะ โหนกโหนกนนนนฮะมา <laughs> ใครๆก็ชอบฮะ <laughs> ว่ากันอย่างนั้นครับมา ตัวนี้ก็ จวนใกล้เหมือนกันครับ ก็จะ พรุ่งนี้ จบทุกขบวนท่าแน่นอนครับ สำหรับเจ้ารีโวเมืองสระแก้วครับ รอสักครู่นะครับ กันชนหน้าก็ ขอเป็นสไตล์ option โฟร์ wheel นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมีหน้ากระจังแต่งอีกทีนึงครับไฟแต่งหน้ากระจังแต่งนะฮะ รอสักครู่ครับ สปริงก็แบบนุ่มๆหนึบๆอยู่แล้วนะฮะ เป็นสปริงออสซี่นะครับ เขียวๆอย่างนี้ไม่หวานนะครับ <laughs> อ่านุ่มครับอืม ครับ Profender ปีกนก Profender นะครับ เป็นปีกนกปรับองศาครับลูกหมากโตแข็งแรงครับ ทนทานครับ รับประกันอยู่แล้วนะฮะโช้คก็เลือกใช้เป็นซับแท้งปรับแปดนะครับ ยางก็เป็น เอส ที ที Pro นะครับของ Cooper นะครับ อืมอเมริกาก็ เกาะถนนเป็นเลิศอยู่แล้วฮะ <laughs> รอสักครู่นะครับรอสักครู่ฮะเจ้ารีโว เสียใหญ่เมืองสระแก้วครับ มาพบกับเจ้า Ford ที หก ครับ ตัวนี้ Wildtrak นะครับ อัพช่วงล่างใหม่เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้ค โช้คที่เราเลือกใช้ ที หก ลำนี้นะครับเป็น Explorer ครับ ของเขานี่ก็นุ่มลึกเหลือหลายฮะ เข้าโค้งสาดโค้งแน่นๆหนึบๆกันไปเลยครับ สี่ต้นครับหน้าหลังนะครับ อันนี้เป็นล้อเดิมยางเดิมนะครับ ปีกนกที่เลือกใช้ก็เป็น อ่าของซันนะครับ เป็นปีกนกแต่งของซันนะครับ เป็นไงครับช่างหนุ่มครับ อ่าจวนใกล้แล้วใช่ไหมฮะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้นี่รถหรือคนฮะ
รถครับผม
<laughs>
นุ่มครับผมนุ่ม
รอสักครู่นะครับ ช่างหนุ่มครับ เป็นเจ้ารีโว ที หก Wildtrak สี่ประตูครับคันนี้ สี่คูณสี่นะครับ รอสักครู่ครับอัพช่วงล่างใหม่เซ็ตใหม่แล้วก็เปลี่ยน ยาง ตัวนี้จะเปลี่ยนบูทเปลี่ยนลูกหมากล่างนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้มานานพอสมควรก็ได้เวลาถึงเวลา service ครับพวกลูกหมากพวกบูทอะไรต่างๆมันก็เริ่มเสื่อมนะครับ ตามธรรมชาติของรถนะครับเราใช้เยอะมันก็เสื่อม ก็มีอายุการใช้งานของมันนะครับ อย่าไปคิดว่าของเขาดีๆจากโรงงานดีอยู่แล้วมันดีนะครับ มันดีจริงครับมันต้องมีอายุการใช้งานของเขาครับ นะครับ ลูกค้าท่านใดเคยเล่นรถเคยขับรถมาหลายคันคงจะทราบกันดีครับ เรื่องการ service maintenance รถเรานะฮะ ถึงอายุก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อัปเดตช่วงล่างอัปเกรด จะเอาแบบ standard ลำนี้ก็มา อัปเกรดช่วงล่างใหม่ครับ เป็นเจ้า เชฟเทเวเซอร์นะครับตัวนี้ มาเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนโช้คใหม่เปลี่ยนยางใหม่นะครับ กำลังถอดรื้อนะครับ นี่ของเดิมใช่ไหมครับ ของเดิมนี่ก็ไม่ไหวแล้วฮะ ของเดิมนี่ก็แย่แล้วครับ เปลี่ยน อะไหล่ใหม่ครับ แล้วก็จะให้ดีไปกว่านั้นก็คือเราก็อัปเกรดขึ้นมาครับเปลี่ยนสปริงไปด้วยเปลี่ยนโช้ค ที่มันมี คุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ ช่วงนี้ ปลายฝนต้นหนาวครับอัพช่วงล่างอัปเกรด รถของเราให้หนึบให้แน่นขับทางไกลๆ มั่นใจครับ ถ้ารถเรา ดูแลให้ดีนะครับ ไปไกลๆปลอดภัยครับ ในเรื่องของการเดินทางนี่ก็การขับขี่นี่สำคัญครับรถต้องเหนียวต้องแน่นต้องดีครับ ระยะทางไกลๆนี่แหมรถไม่ค่อยดีนี่เสียวฮะ เสียกลางทางมาแล้วก็วุ่นเลยฮะ ฝากกันด้วยนะครับ ลำนี้ก็อัพช่วงล่างใหม่ครับ นี่ครับ อุปกรณ์เตรียมพร้อมนะครับ รอสักครู่ครับ เป็นเจ้าเทปเทเวเซอร์ครับ เชฟตัวนี้ เชฟโรเลต สองจุดแปด ฮะ ตัวนี้ แอล ที แซด บรรยากาศรวมๆวันนี้ก็รถหนาแน่นเลยทีเดียวครับเหมือนเมื่อวานครับเมื่อวานกันแน่นเลยครับ อันนี้ก็ วี เอ็กซ์ ร้อยมา ตั้งเฟืองใหม่ครับมาอัพอัปเดตใหม่นะครับ วี เอ็กซ์ ร้อย เชฟ โรเลตนะครับ แล้วก็ Ford ที หก ครับ ลำนี้ยังอยู่ครับลำนี้ ก็จะตกแต่งกันนานพอสมควรครับลำนี้ ครับ ฝากกันไปด้วยนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียครับ เพื่อนๆพี่ๆผ่านไปผ่านมาทางสายเอเชียก็ แวะมาดื่มกาแฟดื่มน้ำครับ ชมสินค้าของแต่งรถสไตล์ออฟโรด ขับสี่ขับสองได้หมดนะครับ แวะมาเที่ยวหากันครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อมาขายก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ เราบ้านๆกันเองครับ ดื่มน้ำดื่มท่านะครับ พูดคุยตามภาษาคนชอบรถนะครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ